เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดในส่วนของการชิ่งบอลยังไงให้มันแบบโคตรโหดโคตรซิ่งนะครับผม ก็เรียกได้ว่าคู่แข่งหาบอลกับเราเจอค่อนข้างน้อยนะครับผม เรียกได้ว่าเราจะครองเกมใส่คู่แข่งนั่นเองนะครับเจอกับแผนที่เรียกได้ว่าเหมือน 4-1-2-3 นะครับผม มา การชิ่งบอลนี่ครับผมอยู่ที่ ในส่วนของการที่เราจะทำชิ่งกับตัวผู้เล่นของเราเนาะนะครับผม ดูนะครับจังหวะไหนที่เราเก็บบอลได้หรือว่ามีบอลเนี่ยการทำชิ่งเนี่ยจะชิ่งบอลเป็นสไตล์แบบชิ่งบอลสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็ชิ่งบอลเร็วนะครับบอลแค่หนึ่งจังหวะในผมเราจะชิ่งกันไปมานะครับ นี่ครับแทงตามช่องครับแล้วตัดในครับลูกนี้เมสซี่เรียบร้อยครับง่ายจัดเลยครับตั้งแต่นาทีที่6ครับ มาครับคู่แข่งแทงมาจังหวะนี้ดักไม่ได้ครับแมดิสันโดนตัดไปครับมาเกเรเล่ให้ออกมาเดบรอยพักเข้ากลางครับทุกคน แล้วจังหวะนี้ ยาวไปครับ โดนทำฟาวลงไปแต่ก็ไม่มีอะไรนะผมไม่ได้แบบเป็นฟาวอะไรนะครับ มาใหม่ครับจังหวะนี้ เลวีดักครับมาที่เดบรอยให้มามาเกเรเล่เก็บไม่ได้ครับเหมือนจอยหลุดไปเลยจังหวะนี้ มาใหม่ครับโรชิกี้ให้ออกมาเดบรอยแทงมาเอโต้ยังช้าไปครับ มาใหม่ครับการทำชิ่งก็ชิ่งประมาณนี้ครับทุกคนพยายามตัดให้ได้มีโอกาสยิงนะครับผม จังหวะนี้ได้ยิงแต่ว่าก็ยังไกลไปครับ จับบอลแค่หนึ่งจังหวะนี่ผมแล้วก็แทงต่อไปเลยนะทุกคนอย่าไปจับบอลเยอะนี่ผมถ้าจับบอลเยอะเนี่ยคู่แข่งถึงตัวเราเร็วนะครับผมแล้วจังหวะนี้พลิกมาครับ พลิกเข้าในมา ยังติดอยู่ครับเดบรอยจะให้โรชิกี้ก็ยังไม่ถึงครับ มาใหม่ครับฟานเดอร์ไฟ ฟานเดอร์เฟนครับ <laughs> ขออภัยครับชอบจำผิดกับตัวอินเตอร์นะครับผม มาใหม่ครับมาเกเล่เข้ากลางมาโรชิกี้ จบครึ่งแรกครับถือว่ายังครองสเกมแบบไม่ใช่ครองสเกมนี่ <laughs> ครองเกมได้ดีในส่วนของครึ่งแรกครับ ประตูเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็ถือว่าครองเกมได้ค่อนข้างโอเคครับ มาครับเทนาโนครับเปิดลูกนี้เข้ามาแล้วโขกลูกนี้ได้ติดเซฟเลยครับนี่ครับเขาจะพยายามยิงเสาแรกครับแล้วเราพยายามสวนเลยครับทีนี้ ไปครับชิงบอลกัน1จังหวะครับไปพัก1จังหวะครับไปจังหวะนี้เอโต้กระชากขึ้นมาครับใช้สปีดความเร็วเดินลีกโอ้โหยังทันอยู่ครับมาใหม่ครับ ให้ออกมาเดบรอยแทงตามช่องครับ1จังหวะครับทุกคนชิง1จังหวะแค่นั้นพอครับไปครับไปนี่หมุน1ครั้งครับถ้าไม่มีที่ไปจังหวะนี้โดนดักไปมาใหม่ครับไม่เป็นไร ให้มาที่เมสซี่เข้ามาจังหวะนี้มาเกเลเล่แทงต่อครับ มากันที่เมสซี่พลิกลูกนี้ยิงขวาเลยครับ ยังไม่เข้าครับแต่ถือว่าได้ลุ้นครับจังหวะนี้โอกาสยิงมาเรื่อยๆถ้าเราชิ่งเป็นนะครับแทงเป็นให้แบบมันโหดๆนะครับคู่แข่งจะเก็บบอลได้น้อยลงแล้วเราจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับถ้าเราเล่นแบบนี้นะครับ มาครับ ไปกันที่มาเกเลเล่เข้ากลางครับเข้ากลางแล้วแทงยาวๆโรดี้ยังดักอยู่ครับจังหวะนี้ มาใหม่ครับแล้วพี่โดหลุดมาจังหวะนี้เสียไปยังไม่ลงครับแล้วโอ้โหเหนือจัดครับลูกนี้ ฉีกนี้ชไมเคิลไปเลยครับ 1-1 ไม่เป็นไรครับทุกคนมาเอาใหม่ครับขอแค่เราไว้ใจระบบตัวเองก็พอครับ มา ส่วนใหญ่ถ้าทำไม่ได้ก็มักจะโดนแหละเนี่ยมาใหม่ครับเอโต้ครับ1จังหวะครับกับโรชิเก้หมุนก่อนครับเพื่อเปิดพื้นที่ให้กับเอโต้โอ้โหจังหวะนี้เดลิกยังทันว่ะ มาครับ โรชิกี้เก็บมาเมสซี่ลูกนี้เข้าซ้ายเรียบร้อยครับ2นะครับทุกคนโอ้โห นี่เลยครับชิงบอลให้เร็วนี่ผมแล้วก็จ่ายให้ไวครับโอกาสที่เราจะได้ประตูก็จะมาตามนี้เลยแต่จังหวะนี้ดึงจังหวะปล่อย speed นิดนึงครับยังติดครับ มาครับปล่อย speed เพื่อที่จะให้ตัวกองหลังของเราเนี่ยบล็อกคู่แข่งได้นะครับ มาครับ ถ้าติด speed จนเกินไปบางทีก็วิ่งเลยคู่แข่งเนี่ยผมประกบไม่อยู่นั่นเองแล้วจังหวะนี้เอโต้จะตัดยิงขวาแต่ยังไม่ได้เดบรอยลูกนี้ได้ยิงแต่ก็ล้ำหน้าไปแล้วครับ ไปใหม่ครับมาที่เบลลิงแฮมจังหวะนี้เดวี่ เก็บได้แต่ยังไม่พ้นขีดอันตรายครับเปิดเข้ามา มาครับมาเกเรเล่เคลียร์ไปก่อนครับจะอยู่ในช่วงเวลาที่ทดแล้วครับตอนนี้มาดักมาครับให้มาเดบรอยชิงกันครับคืนมาให้กับเดบรอยออกมาที่ฟันเดอร์ไฟจบเกมครับแมตช์นี้ก็ถือว่า ไม่ได้ยากอะไรนะครับแต่เพียงแค่ว่าคู่แข่งก็รอสวนเราเหมือนกันนะครับต้องระวังนิดหนึ่งนะครับแมตช์นี้ก็จบไปด้วยสกอร์2-1นะครับโอกาสยิงเราเยอะนะครับดูการผ่านบอลนะครับ117ครั้งนะครับผมแล้วก็ผ่านบอลสำเร็จเนี่ย98 ครั้งนะทุกคน ไปลองเล่นประมาณนี้ดูนะครับคือทำชิ่ง 1-2 1-2 บอลแค่1จังหวะนะครับจ่ายจ่ายจ่ายแล้วก็แทงตามช่องนะครับแล้วก็ตัดเข้าไปยิงนั่นเองนะครับโอกาสที่เราจะได้ประตูก็จะไม่ได้แบบยากเย็นแสนเข็ญอะไรนะครับผมง่ายๆแบบนี้เลยโอเคประมาณนี้ครับคลิปนี้ขอให้ทุกคนไปเล่นแล้วมีความสุขแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม